ทำได้ทำไหมลูก
ใช่เราไหม
ใช่ไหม
ใช่ไหมใช่รูปเราเนาะ
ใช่ไหม
เป็นไรมุน
เอาเสื้อผ้าอะไรมา
อ่ะ ขออนุญาตนะมีหมายจับอ่ะ
มันมัน มุนเป็น
เอาเสื้อมาตัวหนึ่ง ไม่เป็นไรเนาะ
เดี๋ยวไปควบคุมไปคุยกันที่สภ.บ้านไร่เนาะ
เดี๋ยวเราไปให้การที่นู่นเนาะ
การกับพนักงานสอบสวนนะอันนี้เรานะน่าจะเป็นเราเนาะ
มุนมันยังหำมันเป็นยังหำ
ไม่เป็นไรเนาะแม่มันมีพอดีหมายศาลเนาะหมายจับจากศาลนะครับ
ศาลที่ไหนคะ
ศาลอุทัยธานีครับ
เขาเป็นเรื่องอะไรคะเนี่ย
ชิงทรัพย์
ฮะ
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวไปนู่นเนาะเดี๋ยวให้น้องเขาเล่ารายละเอียด
มุน
ไม่เป็นไร
มึงทำมึงเหมือนเฮ็ดมึงว่าความจริง
เออเออถ้าเรามา
เขาก็ไปทำงานทุกวันแล้วก็จะมี
อ่าเราพูดความจริงเนาะ
เอาเสื้ออะไรมาก่อนก็ได้แล้วก็เดี๋ยวเสื้อนี้ค่อยเอาไป
ไม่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 เอาเสื้อที่ใส่ก่อน
เสื้ออื่นก่อนเออ
ไอ้เสื้อที่มันใส่คืนนั้นอ่ะให้มันหา
ค่อยหาที่หลัง
เขาเป็นเขาเป็นหมายอะไรคะ
หมายจับครับ
หมายจับจาก
ใส่แค่
ไปหาคุณป้าคุณป้าเป็นแม่เขาใช่ไหมคะเขามีความตกใจกลัว
ตกใจมากเพราะว่าน้องตัวเขียวหมดเนี่ยแต่แม่เจ็บหมดนะอกเจ็บหมดอะไรเจ็บหมด
ตัวเขียวหมดเลยเหรอ
หมดหน้ายังยังเขียวเพราะว่าเขาเขาโดนรัดไงฮะ เขาโดนรัดเขาวิ่งไปไกลอยู่นะแว่นว่นตกอ่ะ
แว่นนี่เห็นว่าแตกเลยหรือยังไงคะ
แตกหมด
ตอนนั้นเขาร้องขอความช่วยเหลือ
เขาร้องแต่ว่าชาวบ้านไม่มีไม่มีชาวบ้านเลยไม่มีใครผ่านเพราะมันเป็นจุดเขาเลี้ยวเข้าคอนกรีตไปมันรกแล้วเมื่อวานแม่ก็เลยเอาผู้ช่วยกับแม่แล้วก็หลานสาวแฝดมาหวดทางให้เตียนให้เตียนนะ เพราะว่าไม่มีใครทำอะไรเลยเขาหวดกันเอง
เกิดเหตุการณ์แบบนี้ไหม
ไม่ไม่ไม่
หมายถึงว่าเขาจะรู้เส้นทางในพื้นที่ใช่ไหม
พื้นที่นี่มัน ไปถึงน้ำตก
ผู้ใหญ่คะผู้ก่อเหตุในตัวผู้ใหญ่เองคาดว่าจะเป็นคนที่ไหน
ก็คนพื้นที่นี่
คนในพื้นที่ใช่ไหม
มันไอ้ไอ้ประมาณสองสามหมู่นี่แหละไอ้ชุมชนใช่ แต่ก่อนมันไม่มีปัญหาแล้วช่วงยาบ้าเนี่ย มันมีปัญหา โตสมัยก่อนไม่มีไอ้บ้านผู้ใหญ่ไม่มียาบ้าตอนนี้มันเสพกันแล้ว เม็ดเม็ดหนึ่งอ่ะ ยี่สิบบาทอย่างเงี้ยสองไอ้สี่เม็ดร้อยอย่างเงี้ย
อืม
ทะเบียนรถเขาอะคือว่าหลานสาวคือจำได้ว่า เออเป็นเว็บสีแดงแค่นั้นแหละตอนนี้เขาก็ มากอดปั้มกันสู้กันนะเขาเล่านะ
อืม
อันนี้มันเอน้องสาวอ่ะมันเขาก็ชุดเข้าปากเขาพูดไปพักนึงลงข้างทางอะนะเขาให้ฟังนะ
อืมอืม
แล้วก็สู้กันพักนึงแหละอันนี้เขาก็เอามือปิดจมูกแล้วก็ชกต่อยท้องเนี่ย
อืม อืมมีการทำร้ายด้วยใช่ไหมคะ
เออตอนนี้น้องหลานสาวมันก็ทำงี้มันก็ชกโดนนี่มันไม่โดนนี่ใช่ไหมล่ะเขาเล่าฟังมันเล่าให้ฟังอะนะ
ค่ะ อืมแล้วตอนนั้นน่ะอ่าเขาได้เล่าให้ฟังมาว่าได้ร้องขอชีวิตยังไงอะ
เออ ตอนนั้นยัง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 กำลังสู้กันอยู่ตอนนี้
อืม
มันสู้ไม่ไหวเลยไงบอกขอเถอะอย่าทำอะไรพี่เลยพี่อะต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงแม่เพราะเขาไม่มีผัว
อืม อืม
เออเขาก็ ขอยกมือไหว้ เขาก็บอกว่าไอ้น้องน้องแฟร์ก็บอกว่าต้องการอะไรจากพี่
อืม อืม
จะเอาอะไรพี่ก็ให้ตอนนี้ว่างั้นนะแบบไม่ไหวแล้วไง
อืม ค่ะ
น้องเอน้องแฟร์ก็เอาเงินควักเงินมามีสองร้อย
อืม
ก็เอาโทรศัพท์ตอนแรกเขาก็เอาไปหมดเลยนะเขาให้เอาไปหมดโทรศัพท์เงินก็เอา
อืม
ตอนนี้มันนึกได้ไงไม่รู้แฟร์บอกต้องการอะไรเขาเอาเงินไหมหนูให้ให้สองร้อย
อืม
มันก็คืนโทรศัพท์ให้ตอนนี้ก็แยกกันเลยปั้มกันมาพักแล้วนี่มาตั้งแต่กี่ปีเนี่ยถามยายดิกี่ปีไม่เคยมี
แปด อยู่อยู่พศสิบแปดนะนะสมัยก่อนนะมันเป็นป่าเป็นดงตอน
ไม่มี
อืม
นี้ก็พวกมาลักเล็กขโมยน้อยเขาก็ยิงตายตั้งนั้นตำรวจมาพลิกผีเขาก็เผากลางคืนเลยเท่านั้นแหละ
ไม่มีเลย เออไม่มีไม่มีเกินเหตุเหตุการณ์แบบนี้ไม่มีเลย
แต่ก็ไม่มีอะไรเลย เพิ่งจะมีนี่เนี่ย
เพิ่งจะมีครั้งเนี้ย
กลัวไหมคะคุณยายคะ
กลัวสิ
ก็กลัวเหมือนกัน
เนี่ยคนแก่อยู่บ้านตัวนี้หวาดไหนอะไรไงใช่เพราะว่าตั้งแต่อยู่กันมาเนี่ยไม่เคยมีแบบนี้ไง
เหตุการณ์